ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าโรงงานของโลกไหมครับ จีนเองก็เคยครอบครองตำแหน่งนั้นมานานหลายทศวรรษ แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าบัลลังก์นั้นกำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงเลยครับ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Foxconn ตัดสินใจย้ายฐานทัพครั้งใหญ่ มันไม่ใช่แค่ข่าวบริษัทย้ายออกนะครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของการอพยพครั้งประวัติศาสตร์ของทุนต่างชาติ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พวกเขาต้องหนี แล้วผลกระทบลูกโซ่ที่เกิดขึ้นนั้นมันจะรุนแรงแค่ไหน ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยครับ เรื่องการถอนตัวของ Foxconn นั้นผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในประวัติศาสตร์เลยนะครับท่านผู้ชมคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Foxconn นั้นเนี่ยเขาเคยเป็นเหมือนกับต้นแบบของการลงทุนจากต่างประเทศที่ช่วยขับเคลื่อนการผลิตของจีนเลยรัฐบาลจีนเองก็เลยใช้เขาเป็นตัวโชว์แม่เหล็กดึงดูดทุนต่างชาติ สร้างงานสร้างโรงงานกันคึกคักเลยครับ แต่พอ Foxconn น่ะเขาตัดสินใจย้ายฐานทัพส่วนใหญ่ออกไปอินเดียกับเวียดนามปุ๊บโอ้โหสถานะโรงงานโลกที่จีนเคยประกาศไว้มันก็เริ่มจะสั่นคลอนแล้วล่ะครับคือเสน่ห์ของประเทศนี้ครับมันไม่ได้มาจากคำขวัญสวยๆหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อหรอกนะครับท่านผู้ชมแต่มันอยู่ที่ระบบการเมืองที่นิ่งแล้วก็สภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่คาดเดาได้ง่ายต่างหากแหละครับอย่างโรงงาน Foxconn ที่เมืองเหยินหยางในมณฑลหูหนานเนี่ยนะครับก็กำลังจะปิดตัวลงเหมือนกันครับโรงงานนี้เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วเคยมีพนักงานพีคๆถึง สามหมื่น คนแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ สองร้อยสามสิบหก คนเท่านั้นเองบริษัทเขาก็มีทางเลือกให้สองทางคือจะย้ายไปโรงงานอื่นที่อู่อันเซินเจิ้นหรือฮุ่ยโจวไหมหรือจะรับเงินชดเชยแล้วลาออกไปเลยซึ่งบางคนนะครับก็จะได้เงินชดเชยแบบ N บวกหนึ่งครับเขาคำนวณดูแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น หยวนก็ราว สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทถึง สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดน่ะก็ได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หยวนหรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทในด้านชาวเน็ตเองนะครับเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่น่ะก็ไม่อยากจะย้ายกันหรอกครับเพราะว่าโรงงานที่อื่นน่ะก็งานน้อยลงเหมือนกันหลายตำแหน่งก็โดนหุ่นยนต์แย่งงานไปแล้วต่อให้ย้ายไปเผลอๆก็ต้องออกจากงานอยู่ดีสู้รับเงินชดเชยมาตั้งตัวน่าจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่านั่นแหละครับมีบล็อกเกอร์คนหนึ่งนะครับที่เขาชื่นชมสวัสดิการของ Foxconn มากเลยนะครับเขาเล่าครับว่าบริษัทนี้เนี่ยจ่ายเงินเดือนตรงเวลาเป๊ะไม่เคยล่าช้าเลยพนักงานได้รับประกันสังคมกองทุนที่อยู่อาศัยก็ครบถ้วนครับทำงานหกวันหยุดหนึ่งวันและที่สำคัญก็คือเขาจ่าย โอ ที ละเอียดมากคิดเป็นรายสิบห้านาทีเลยนะครับการลาออกอ่ะมันก็ง่ายอยากออกเมื่อไหร่ก็ออกได้ Foxconn ก็เคลียร์เงินที่ค้างให้หมดเลยเขาถึงกับยอมรับเลยครับว่า Foxconn เนี่ยนะปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานเป๊ะมากๆแล้วก็ยังช่วยกดดันให้บริษัทอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในจีนนะครับต้องปรับตัวให้เป็นมืออาชีพตามไปด้วยส่วนเหตุผลที่โรงงานที่เหินหยางต้องปิดตัวลงไปวอลเกอร์คนนี้เนี่ยเขาก็วิเคราะห์นะครับว่ามันเป็นเพราะว่าสำนักงานใหญ่ของ Foxconn ลดออเดอร์ของสาขานี้ลงไป แล้วก็พอไม่มีงานการผลิตนั้นมันก็หยุดชะงักลงไปเองครับและสาเหตุหลักจริงๆอ่ะที่เขาชี้เป้าเลยก็คือแรงกดดันจาก Apple คือว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ Apple เองก็ต้องการจะกระจายความเสี่ยงไม่อยากจะฝากไข่ไว้ในตะกร้าจีนใบเดียวอีกต่อไปแล้วก็เลยเหมือนกับเขาต้องกึ่งๆบังคับให้ซัพพลายเออร์ของตัวเองนั้นต้องย้ายฐานการปฏิบัติการไปที่อินเดียกับเวียดนามแทนครับออเดอร์ที่เคยวิ่งมาที่เหินหยางน่ะมันก็เลยถูกโอนย้ายไปที่นั่นหมดเลยแล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับตอนที่ Foxconn เนี่ยเขาเข้ามาเปิดโรงงานใหม่ๆนี่นะครับโอ้โหมันคือการสร้างงานแบบมหาศาลเลยนะครับมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในท้องถิ่นนั้นๆอย่างแรงเลยคือมันไม่ได้มีแค่โรงงานไงครับมันมีซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนบริษัทขนส่งโลจิสติกร้านอาหารโรงแรมผุดขึ้นมารอบๆโรงงานเต็มไปหมดมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเมืองย่อมๆที่พึ่งพากันไปหมดแล้วครับไอ้ความคึกคักของธุรกิจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นมันหมุนเวียนเพิ่มรายได้ให้ผู้คนแต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยพอทุนต่างชาติเขาถอนตัวครับมันก็มีคนจำนวนมากที่เคยพึ่งพา Foxconn ก็ต้องเจอกับสิ่งที่เขาเรียกนะครับว่าฤดูหนาวทางเศรษฐกิจที่มันโหดร้ายจริงๆทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งร้านอยู่แถวโรงงาน Foxconn ตอนนี้นะครับก็ถึงกับออกมาโอดครวญกันใหญ่เลยครับบ้างก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีคนเลยทำงานทั้งวันก็แทบจะไม่พอจ่ายค่าที่เลยครับทุกคืนน่ะพอนับเงินที่ขายได้ใจมันก็ห่อเหี่ยวไปแล้วได้แต่คิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเธอก็บอกนะครับว่าเธอประกอบกิจการนี้มาเกือบสิบปีแล้วแล้วมันก็ทิ้งไปยากจริงๆครับแหมฟังแล้วก็รู้สึกน่าเห็นใจอยู่นะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่แค่คนงานในโรงงานหลายล้านคนนั้นที่จะต้องตกงานนะครับแต่มันคือทุกคนที่เกาะเกี่ยวกับ Foxconn ไม่ว่าจะเป็นคนส่งของบริษัทชิ้นส่วนร้านข้าวร้านกาแฟหอพักต่างๆก็จะสูญเสียลูกค้ารายใหญ่ไปหมดรายได้ภาษีที่เข้ารัฐก็จะลดฮวบฮาบลงไปบริการสาธารณะการพัฒนาเมืองต่างๆก็จะหดตัวลงตามไปด้วยรัฐบาลท้องถิ่นเองก็ต้องเจอเข้ากับสภาวะเศรษฐกิจที่มันล้มกันเป็นโดมิโนเลยครับและถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมสภาพแวดล้อมทางธุรกิจของจีนนั้นน่ะมันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนบ่อยครั้งจริงๆครับมีทั้งการล็อกดาวน์แบบเข้มงวดสุดๆตอนช่วงโรคระบาดการปรับเปลี่ยนกฎหมายหรือนโยบายที่เกิดขึ้นตลอดเวลาบางทีก็มีการแทรกแซงทางการเมืองเข้ามาอีกปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้นักธุรกิจต่างชาติเขาทำงานกันยากลำบากอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งเจอปัญหาในเรื่องข้อจำกัดในการย้ายเงินทุนข้ามพรมแดนไปอีกโดยเฉพาะเวลาที่ธุรกิจต่างชาติต้องการจะเอากำไรกลับประเทศตัวเองเนี่ยนะครับมันก็ยังแก้ไม่ตกเลยทีเดียวมันก็เลยยิ่งเหมือนกับเป็นตัวเร่งให้เงินทุนน่ะไหลออกแล้วก็บั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกที่มีต่อตลาดจีนเข้าไปอีกและพอเราตัดภาพมาที่อีกฝั่งนะครับท่านผู้ชมในขณะที่จีนกำลังเจอเข้ากับปัญหาความไม่แน่นอนเนี่ยนะครับรัฐบาลเวียดนามกับอินเดียนั้นก็กำลังทำในสิ่งที่ตรงข้ามสุดๆไปเลยครับพวกเขาเองก็เลือกใช้นโยบายแบบเปิดกว้างเพื่อดึงดูดการลงทุนมีทั้งการลดภาษีปรับปรุงนโยบายที่ดินแถมยังเร่งยกระดับโครงสร้างพื้นฐานอีกต่างหากตามรายงานล่าสุดของสื่อจีนในเวียดนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี ส องพันยี่สิบห้า นะครับบริษัทลูกของ Foxconn ที่ชื่อซุนคลาวเทคโนโลยีก็เพิ่งจะประกาศเพิ่มการลงทุนในจังหวัดปักนินที่ประเทศเวียดนามเลยครับเขาตั้งใจจะถือหุ้นระยะยาวเลยนะครับเพื่อสนับสนุนโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์รับส่งสัญญาณแสงคือ Foxconn เนี่ยเขาอยู่ในเวียดนามมา สิบเจ็ด กว่าปีแล้วมีพนักงานที่นั่นตั้ง เก้าหมื่นสี่พัน คนแล้วครับการลงทุนรอบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เขาจะใช้ในการขยายฐานการผลิตไปทางตอนเหนือของเวียดนามมากขึ้นข้อมูลจากทางบักนินนะครับก็ยืนยันว่ารายได้ของบริษัทลูก Foxconn ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับปีก่อนตอนนี้เวียดนามก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญที่บริษัทต่างๆนั้นเขาก็ใช้กระจายความเสี่ยงด้านการผลิตไปแล้วข้อมูลจากกระทรวงการวางแผนและก็การลงทุนของเวียดนามนั้นมันก็น่าสนใจเหมือนกันครับท่านผู้ชมเขาคาดการณ์กันนะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยการลงทุนจากต่างประเทศทั้งหมดนั้นมันจะสูงถึง สามสิบแปดจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านบาทครับท่านผู้ชมโดยโครงสร้างการลงทุนโดยตรงนั้นก็จะมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์หรือราวๆ แปดแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้น เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม และพอถึงสิ้นปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาก็จะมีโครงการที่ยังเดินหน้าอยู่กว่า สี่หมื่นสองพัน โครงการในประเทศคิดเป็นเงินทุนจดทะเบียนรวมกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหอันนี้เนี่ยก็ประมาณ สิบหกจุดสอง ล้านล้านบาทแล้วนะครับคาดการณ์กันว่าเงินลงทุนสะสมจากต่างประเทศนั้นมันจะสูงถึงประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สิบจุดสี่ ล้านล้านบาทชิวๆเลยครับท่านผู้ชมบรรดานักวิเคราะห์นะครับก็มองกันว่าเงินทุนต่างชาติที่มันยังไหลเข้าประเทศหนักๆในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยมันก็อาจจะทำสถิติสูงสุดใหม่เลยทีเดียวส่วนในฝั่งอินเดียก็ไม่น้อยหน้าหรอกครับรัฐบาลอินเดียเขาอนุมัติโครงการผลิตเซมิคอนดักเตอร์สามโครงการใหญ่ๆด้วยเงินลงทุนกว่า สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาทครับในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วพอมาปี สองพันยี่สิบห้า นโยบาย Made in India และนโยบายจูงใจในด้านการผลิตของเขาก็ยังคงดึงดูดผู้ผลิตทั่วโลกได้อย่างต่อเนื่อง จี ดี พี ของอินเดียก็คาดการณ์กันนะครับว่ามันน่าจะโตถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในงบประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเงินทุนที่มันไหลไปเวียดนามกับอินเดียนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่เพราะว่าค่าแรงถูกอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นความต่อเนื่องของนโยบายและโอกาสที่ธุรกิจจะโตได้ด้วยแม้ว่าสื่อจีนนะครับจะพยายามวิจารณ์ว่าประเทศเหล่านี้น่ะยังคงล้าหลังยังไม่พร้อมแต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วนะครับเงินทุนเองมันก็กำลังตัดสินใจด้วยตัวมันเองด้วยการย้ายออกแล้วการที่ Foxconn ย้ายออกนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมในขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Microsoft Google หรือ Nvidia เขากำลังปรับแผนทั่วโลกอยู่เนี่ยนะครับบริษัทต่างชาติเบอร์ใหญ่ๆหลายเจ้าก็ประกาศลดขนาดหรือว่าถอนธุรกิจออกจากจีนในช่วงปี สอง พันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันเป็นทิวแถวเลยทีเดียว อย่างเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับบริษัทเทคโนโลยีอเมริกันอย่าง IBM ก็ได้ประกาศปิดแผนกวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี ในประเทศจีน โดยย้ายส่วนงานนี้ไปที่อินเดียและที่อื่น ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อพนักงานมากกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะครับ ส่วน Honda ค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นก็ประกาศปิดโรงงานที่กวางโจวในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็หยุดการผลิตที่โรงงานอู่ฮั่นในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็ลดกำลังการผลิตทั้งหมดลงประมาณ สามแสน คันต่อปีเลยทีเดียว หรือคิดเป็นการลดกำลังการผลิตในจีนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันนะครับ Nippon Steel ของญี่ปุ่นเองก็ได้ประกาศถอนตัวจากกิจการที่ทำร่วมกันกับ Baosteel โดยหันไปมุ่งเน้นการดำเนินงานในสหรัฐอเมริกาแทน มีนักวิชาการบางท่านนะครับเขาก็กล่าวว่าสาเหตุที่บริษัทต่างชาตินั้นกำลังย้ายออกจากจีนก็เป็นเพราะว่าพวกเขาอ่ะมองเห็นว่าเศรษฐกิจกำลังถดถอย มุ่งหน้าสู่สภาวะซบเซาและไม่มีทางที่จะฟื้นตัวในระยะสั้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือชุดนโยบายจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มุ่งเป้าไปที่ธุรกิจเอกชนและต่างชาติ ทั้งหมดก็เพื่อรักษาอำนาจของตัวเองครับ ตัวอย่างเมื่อเร็วนี้ครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นก็ได้พบปะกับผู้ประกอบการเอกชนขอให้พวกเขาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันแล้วก็เตือนพวกเขาด้วยว่าสิ่งที่พรรคตัดสินใจคุณต้องปฏิบัติตามพคจเองก็ยังคงกดดันคนที่พวกเขาต้องการจะใช้ประโยชน์ต่อไปทำให้บริษัทต่างชาติเขาระแวงเกินกว่าที่จะอยู่ในจีนกันแล้วครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเองครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับดูแลตลาดแห่งรัฐของจีนหรือ เอส เอ เอ็ม อาร์ เขาก็ประกาศเลยครับว่ากำลังสอบสวน Nvidia ในฐานการละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเขาก็คาดการณ์กันนะครับว่า Nvidia นั้นอาจจะโดนปรับสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยอิงจากรายได้ในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ นะครับและถ้าหากพวกเขาพบครับว่าการละเมิดมันร้ายแรงเป็นพิเศษค่าปรับนั้นอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปถึงระหว่าง สามจุดสี่ ถึง แปดจุดหกหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทโอ้โหตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับยังไม่หมดครับแล้วพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า จีนก็ได้เปิดการสอบสวน Google อย่างเป็นทางการอีกครับในข้อหาสงสัยว่าละเมิดการต่อต้านการผูกขาดโดยเขาพุ่งเป้าไปที่การใช้อำนาจเหนือตลาดในระบบ Android แล้วก็บริการโฆษณาครับ Google นั้นอาจจะถูกปรับสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั่วโลกในจีนเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับอีลอนวองประธานของ แอสตราเซเนกา ในจีนนั้นก็ถูกควบคุมตัวและอยู่ระหว่างการสอบสวนในขณะที่ Volkswagen นั้นก็เจอกับการสอบสวนในเรื่องของการบิดเบือนราคาและอะไหล่รถยนต์ส่วน Qualcomm ก็เข้าไปพัวพันกับการสอบสวนอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มาตรฐานสิทธิบัตรในทางที่ผิดคือถ้าเราครับย้อนดูไทม์ไลน์ในช่วงปี สองพั พันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับท่านผู้ชม เราก็จะเห็นได้ครับว่าหน่วยงานกำกับดูแลและตลาดของจีนนั้นนะครับเขาเร่งบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการผูกขาดหนักมาก โดยเฉพาะในภาคส่วนสำคัญสำคัญที่ต่างชาติลงทุนเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์พลังงานใหม่ก็คาดการณ์กันนะครับว่ามีการสอบสวนการลงทุนจากต่างประเทศมากกว่า สามสิบ คดีเลย โดยมีค่าปรับรวมกันเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท แล้วจีนเนี่ยก็ยังประกาศท้าทายเลยนะครับว่าจะยังคงมุ่งเน้นการดำเนินการต่อต้านการผูกขาดกับบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติต่อไปในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เรื่องนี้นะครับก็มีคนชี้ประเด็นไว้น่าสนใจมากนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่ธุรกิจกลัวที่สุดนั้นไม่ใช่การแข่งขันหรอกครับแต่เป็นความไม่แน่นอน คือเป็นเวลาหลายปีที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนคุยโวเกี่ยวกับระบบกฎหมายและความโปร่งใสของตัวเองแต่มาถึงตอนนี้ครับบริษัทต่างชาติจำนวนมากนั้นกลับมองว่าจีนนั้นเป็นพื้นที่การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงไปซะแล้วครับตั้งแต่กำแพงการค้าไปจนถึงการแบนเทคโนโลยีตั้งแต่การสอบสวนภาษีไปจนถึงความกังวลในเรื่องของการจารกรรมธุรกิจต่างชาติในจีนนั้นไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่าการตรวจสอบหรือว่าการฟ้องร้องรอบต่อไปมันจะมาถึงเมื่อไหร่การบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติมันก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมต่อต้านการจารกรรมที่เข้มงวดมากขึ้นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นไปอีกครับและเพื่อที่จะทำให้มันดูเป็นมิตรกับทุนต่างชาติสภาส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของจีนก็ได้เผยแพร่รายงานในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอ้างว่าบริษัทที่สำรวจนี่นะครับได้ให้คะแนนสภาพแวดล้อมทางธุรกิจของจีนที่ สี่จุดสามเจ็ด จาก ห้า คะแนนโดยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทบอกว่าพอใจมากหรือค่อนข้างพอใจและกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทนั้นก็มีทัศนคติเชิงบวกต่ออนาคตของจีนครับแต่ท่านผู้ชมครับผลสำรวจล่าสุดโดยหอการค้าอเมริกันในเซี่ยงไฮ้กลับแสดงให้เห็นภาพที่ตรงกันข้ามเลยครับคือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเขามองแนวโน้มของบริษัทตัวเองในจีนอีก ห้า ปีข้างหน้าในแง่ลบหอการค้าสหภาพยุโรปก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเปิดเผยเช่นกันครับถึงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจของจีนที่ถูกการเมืองครอบงำมากขึ้นโดยข้อเสนอแนะหลายพันข้อจากภาคธุรกิจนั้นก็ถูกเพิกเฉยไปมันก็น่าคิดนะครับท่านผู้ชมเมื่อรัฐบาลจีนนั้นสามารถเปลี่ยนนโยบายและแทรกแซงธุรกิจได้ทุกเมื่อเมื่อกฎหมายนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องแต่กลับกลายเป็นอาวุธและเมื่อแม้แต่การปฏิบัติตามกฎหมายก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปธุรกิจต่างชาติจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็กำลังตระหนักว่าในสายตาของพรรคคอมมิวนิสต์จีนกฎหมายและนโยบายมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการจัดการเท่านั้นในสถานการณ์แบบนี้ความไว้วางใจที่มันพังทลายลงไปจึงไม่สามารถฟื้นฟูได้ด้วยเงินอุดหนุนหรือว่าสโลแกนสวยๆหรอกครับและทางเลือกเดียวของธุรกิจต่างชาติเลยก็คือการถอนตัวแม้ว่ารัฐบาลจีนนั้นจะยังคงพยายามรักษาความเจริญรุ่งเรืองในระยะสั้นผ่านแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆที่เป็นรูปธรรมเพื่อแก้ไขปัญหาจริงๆครับเมื่อต้องเผชิญกับการไหลออกของเงินทุนต่างชาติมหาศาลและการล่มสลายของเสาหลักทางเศรษฐกิจพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ยังคงผลักดันภาพลักษณ์อันรุ่งโรจน์ในโฆษณาชวนเชื่อของตนอ้างว่าบริษัทต่างชาตินั้นออกไปเพราะว่าจีนแข็งแกร่งเกินไป และธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยก็กลัวการแข่งขัน อ้างว่าการย้ายห่วงโซ่อุปทานเป็นการปรับกลยุทธ์ไม่ใช่การหลบหนี แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยตระหนักเลยก็คือ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การยืนยันถึงระบบของเขาที่ไม่เปลี่ยน และพิสูจน์ว่าการย้ายทุนหนีเป็นทางเลือกเดียวที่ถูกต้องสำหรับธุรกิจต่างชาติในจีนขณะนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นยังคงส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่าการหมุนเวียนภายใน และการพึ่งพาตนเองนะครับ แต่จีนน่ะกลับล้มเหลวในการสร้างสามเสาหลักที่จะสนับสนุนการหมุนเวียนนั้น ซึ่งก็คือการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่มั่นคง ระบบนิเวศที่ดีสำหรับรัฐวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม เอส เอ็ม อี แล้วก็ระบบคลังที่ยืนยันยิ่งไปกว่านั้นนะครับ สิ่งที่เรียกว่าการหมุนเวียนภายในกลับตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ค่อนข้างจะอ่อนแอ รายได้ที่ใช้จ่ายจริงนั้นก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ระดับหนี้สินที่เพิ่มขึ้น และค่าที่อยู่อาศัย และค่ารักษาพยาบาลที่พุ่งสูงลิบลิ่วถ้าความฝันของจีน ครั้งหนึ่งนั้นเคยต้องพึ่งพาความเจริญรุ่งเรืองทางอุตสาหกรรม มาถึงวันนี้ครับ คนหนุ่มสาวจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนั้นก็ไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วครับว่าการทำงานหนักนั้นมันจะเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขาได้ แรงกดดันในชีวิตประจำวันและการเลิกจ้างงาน ประกอบกับอนาคตที่สิ้นหวัง มันก็ทำให้พวกเขานั้นเลือกใช้ชีวิตแบบเชิงรับ ในขณะเดียวกันแล้วล่ะก็ เมื่อเผชิญกับสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่ไม่มั่นคง และความเสี่ยงด้านทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นจำนวนเศรษฐีชาวจีนที่หอบทรัพย์สินหนีออกนอกประเทศก็กำลังเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยครับ ในมุมมองของบริษัทข้ามชาตินะครับท่านผู้ชม การกระจายความเสี่ยง และการกระจายพื้นฐานการผลิตนั้นเป็นกลยุทธ์พื้นฐานทางธุรกิจอยู่แล้วครับ ธุรกิจต่างๆเขาก็แค่กำลังมองหาพันธมิตรที่ไว้ใจได้ สภาพแวดล้อมที่มีระบบที่โปร่งใส หลักนิติธรรมที่มั่นคง และความมั่นคงทางสังคม ไม่ใช่หัวหน้าแก๊งที่เอาสโลแกนมาแทนนโยบาย และการเอาการเซ็นเซอร์นะครับมาแทนกฎหมาย การที่ Foxconn เขาย้ายฐานการผลิตไปนะครับ มันไม่ใช่แค่การกระทำของบริษัทเดียวนะครับ แต่มันเป็นภาพจำลองขนาดย่อมของการปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกที่กำลังเร่งตัวขึ้น ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานี้เนี่ยจีนก็พยายามที่จะโครงการแบ่งงานกันทำในระดับโลกด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตลาดเป็นข้อต่อรองเพื่อแลกกับเทคโนโลยี หรือการขูดรีดแรงงานในประเทศ แต่ตอนนี้ครับความได้เปรียบนั้นเนี่ยมันกำลังถูกทำลายลงไปแล้ว และในขณะเดียวกันประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กำลังฉวยโอกาสอย่างชาญฉลาด เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรมของโลก การเติบโตของภาคการผลิตของเวียดนามยังคงอยู่ในระดับที่สูงมาตลอดหลายปี และอุตสาหกรรมการประกอบอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ของอินเดียก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ไต้หวันซึ่งมีความแข็งแรงในด้านเซมิคอนดักเตอร์และการผลิตขั้นสูงก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทาน การย้ายฐานเชิงโครงสร้างนี้มันก็กำลังปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์เศรษฐกิจโลกใหม่อย่างเงียบๆครับ และมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเงินทุนมันจะไหลไปยังประเทศที่มอบความปลอดภัยทางธุรกิจสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของการย้ายฐานการผลิตของ Foxconn ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ส่งผลกระทบลามไปถึงเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆที่เปิดรอบโรงงาน แล้วก็ผู้คนอีกมากมายที่จะต้องสูญเสียตำแหน่งงานไปครับท่านผู้ชมครับเหนือสิ่งอื่นใดนั้นแล้วก็ คิดสิ่งไหนแล้วมันไม่เบียดเบียนผู้อื่น หรือว่าตัวเองนั้นก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ